Floating balloons มือขวาเล่นช้าๆ ตั้งแต่ห้องที่ 1 ถึงห้องที่ 10 ค่ะ เพลงนี้ A major key นะคะ มีฟา sharp คุณครูร้องฟี โด sharp ร้อง D ซอล sharp ร้อง C ค่ะ โดตรงกลางอยู่ตรงนี้นะคะ มือขวาเริ่มที่โด sharp นิ้ว 2 ค่ะ เล่นเบานะคะ พร้อม ไป D เร มี two เร มี ฟี two ซี ลา ที ดี เร Stop. D เร มี two เร มี ฟี two ซี ลา ที ดี เร Stop. ฟี มี เร เร two ดี เร Stop. มี เร ดี ดี two ที ดี Stop. เร ดี ที ที ดี มี ลา two three four five six.